ครับ สวัสดีครับ พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับของวันเสาร์ที่8เดือน5ครับปี64นะครับผมก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมในช่องของเราครับอย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1ติดตาม1กำลังใจครับแอดก็ขอขอบคุณครับมาณที่นี้นะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมเข้าหลุดก็ขออภัยครับมาณที่นี้นะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมครับก่อนอื่นนะครับมีครับช่องทางติดต่อครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันตรงนี้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ครับมีอะไรก็เข้ามาสอบถามกันดูนะครับผม แอดให้เป็นแนวทางนะครับผมครับมาดูครับของวันที่8ครับมีเลขอะไรกันบ้างครับผม อย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาชมก็อย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ แอดก็ขอขอบคุณนะครับผมมาณที่นี้ ไม่มีอะไรมากมายครับคนหนึ่งไลค์1ติดตามของท่านก็คือกำลังใจนะครับ แอดก็ขอบคุณมากนะครับ จุดเด่นจุดรองนะครับผม จุด2ตัว อยู่ในตารางตรงนี้ครับลองจับคู่กันดูนะครับผม กับที่ผ่านมานะครับ ใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับที่ผ่านมานะครับผม แอดให้เป็นแนวทางนะครับ จุด3ตัวครับ ถ่ายคลิปจะมีให้ท่านติดตามเคยนะครับผมกับสูตรกำลังวันนี้นะครับผมครับ จุด2ตัวนะครับผมของวันที่8นะครับคาดว่าจะมานะครับ แต่ถ้าเป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม3ตัวครับ ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากมายครับผมสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดนี้จะให้นะครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองตรงนี้ก็จับในตารางครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันเสาร์ที่8เดือน5ปี64ครับ ช่องทางติดต่อครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้ครับผมแอดกลายเป็นแนวทางครับผม ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรครับขออภัยครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ